Sorry ass DJ.
พันธุ์ข้าวไทยพวกเราภูมิใจในภูมิปัญญา กระดูกสันหลังชาวนาผลิตตีตราส่งออกไปขาย ข้าวหอมมะลิพันธุ์ข้าวชั้นดีของประเทศไทย แหล่งปลูกทุ่งกุลาร้องไห้ดินแดนกว้างใหญ่แห่งภาคอีสาน ภาคอีสาน พันธุ์ข้าวไทยมันลิหอมไกลไปถึงต่างแดน สินค้า Made in Thailand มีคุณภาพและมาตรฐาน
วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมากมายครับ
ข้าวหอมมะลิเมล็ดเรียวรีมีมานมนาน
ปีนี้เราจะมีงานเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 24 แล้ว
ตกทอดสืบลูกชั่วหลานของชาวอีสาน
ขออนุญาตเรียนถามท่านชัชวาลเบญจสิริวงศ์ค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด
ภาคอีสาน นะเป็น ภาคที่ผลิตข้าว เป็นพื้นที่ที่มากที่สุดในประเทศไทยโดยเฉพาะ ข้าวหอมดอกมะลิ หลายคนอาจคิดว่าเอ๊ะรองผู้ว่าพูดถูกหรือเปล่ามันใช่ข้าวหอมมะลิไหม และทำไม รองผู้ว่าอยู่ข้าวหอมดอกมะลิ หลายคนอาจจะสงสัย ผมก็ต้องบอกก่อนว่าในโลกของ ข้าวหอมมะลิที่เรารู้จักกัน นะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มดีกว่า กลุ่มแรกที่เรารู้จักกันทั่วไปก็คือเป็นข้าวหอมมะลิของจังหวัดนั้นจังหวัดนี้จังหวัดโน้น แต่ในส่วนของภาคอีสานของเรา รวมกับอีก3จังหวัดของภาคเหนือก็คือจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็จังหวัดพะเยา ตรงเนี้ย เรามีข้าวหอมที่เรียกชื่อว่าข้าวหอมดอกมะลิ และต้องปลูกใน23จังหวัดนี้เท่านั้นนะ แล้วมันต่างกันยังไงต้องมีคนถามแล้วมันต่างแล้วท่านรองเป็นปีแรกเหรอบอกไม่ใช่เราจัดมาครั้งนี้เป็นครั้งที่24โอ้แสดงว่าเรามีสตอรี่ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ลองย้อนกลับไปนึกดู พระราชกรณียกิจของ ในหลวง ทั้ง ในหลวงรัชกาลที่9และก็ในหลวงรัชกาลที่10ท่านทราบไหม ในวัง ในหลวงทำนา ถ้าใครได้ไปชมไปเที่ยวไปศึกษานะในวังท่านก็จะได้เห็นว่า ในหลวงมีนาเป็นของตัวเองและในหลวงทรงทำนา นั่นก็แสดงว่า พระในหลวง นะซึ่งอยู่ในพระราชวังไม่จำเป็นที่จะต้องมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้เราเองเนี่ย ทำไมร้อยเอ็ดถึงกล้าจัดงาน ข้าวหอมมะลิและใช้คำว่าโลกต่อท้ายด้วยนะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าในอาณาเขตพื้นที่แห่งเนี้ย หลายคนรู้จักทุ่งกุลาร้องไห้เป็นผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ของภาคอีสาน กินพื้นที่ประมาณสัก 2,100,000 ไร่ พื้นที่เนี้ยเกือบทั้งหมดเนี่ย ปลูกข้าวหอมดอกมะลิ ที่มีอัตลักษณ์เป็นพิเศษ ย้ำนะเป็นพิเศษ มีพื้นที่ติดกันทั้งหมด5จังหวัด ก็กินพื้นที่5จังหวัดและจังหวัดที่มีพื้นที่เยอะที่สุดก็คือร้อยเอ็ด มีอยู่เกือบ1 ล้านไร่คิดอยู่ประมาณสักเกือบ 50% เพราะฉะนั้นเราก็กล้าประกาศตัวว่า เราผลิตข้าวหอมดอกมะลิหรือข้าวหอมมะลิที่ทุกคนเข้าใจเนี่ย เราผลิตได้มากและมีคุณภาพดี เพราะฉะนั้นเราเลยประกาศตัวเองว่า เป็นเมืองหลวง ของข้าวหอมดอกมะลิ นะของข้าวหอมมะลิ เพราะฉะนั้น การที่จะทำให้ จังหวัดร้อยเอ็ดยังคงสถานะความเป็นเมืองหลวง นั้นเนี่ย เราต้องมีวิวัฒนาการ ถามว่าเราจะใช้วิธีการเดิมๆปลูกข้าวในพื้นที่เดิมๆและคิดว่าเราจะได้ผลผลิตที่ดีเหมือนเดิม เป็นไปไม่ได้ เพราะเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวนี้เขาใช้เทคโนโลยีมีการเพิ่มผลผลิต มีการลดต้นทุนมีนวัตกรรมอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้น ในวันที่ 11 ถึง 15 นั้นเนี่ยเราก็จะรวบรวม นวัตกรรมต่างๆสิ่งที่ดีงามต่างๆในประเทศนี้และรวมถึงของโลกเนี่ย เข้ามา เป็นงาน ข้าวหอมมะลิโลก เพราะนั้นถ้าใครตัดสินใจถ้าใครที่เป็นเกษตรกรไม่ว่าเป็นเกษตรกรในจังหวัดร้อยเอ็ด หรือในแถบอีสานทุ่งกุลา หรือในจังหวัดอื่นใดก็แล้วแต่ ถ้าท่านได้มีเวลาท่านมา เยี่ยมเข้ามาชม เรามีองค์ความรู้พวกนี้ให้ท่านเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นที่เขาจัดงานปกตินะธิดาข้าวหอมมะลินี่ก็จัด
เป็นองค์กรหนึ่งนะครับผมจะใช้คำว่าเจ้าภาพหลักต้องทำอะไรต้องนู่นต้องนี่แล้วก็ที่สำคัญคือ ว่ามาร่วมกันแล้วก็เราหวังว่างานนี้เนี่ยมันจะเป็นงานที่ทำให้จังหวัดร้อยเอ็ดของเรามีชื่อเสียงนะฮะ ข้อกังวลที่3ก็คือเมื่อได้รับโอกาสแล้วนี่ จะทำอย่างไร ให้งานนี้นี่มันออก มาดีออกมาให้ยิ่งใหญ่ ออกมาให้คนมาเที่ยวชมเยอะๆ ออกมาแล้วมีคนว่ากลัวว่าการจัดงานของเรานี่มันจะออกมาไม่ได้แกรนด์ไม่ได้ยิ่งใหญ่ ก็เลยคิดกันว่าจะทำอย่างเราก็เลยมีความคิดเห็นว่าถ้าจะจัดให้มันใหญ่ขึ้นหนึ่งละครับคือสถานที่ที่ผ่านๆมานี่ก็ดีนะครับจัดมานี่ผมก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จแต่ด้วยข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ที่ 2-3 ครั้งหลังนี่ ที่เราไปจัดอยู่ที่ลานสาเกตที่หน้าหอโหวดนี่ด้วยข้อจำกัดเป็นพื้นที่ที่อยู่ในตัวเมืองแล้วก็มีการใช้สัญจรเส้นทางต่างๆนะก็เลยคิดว่ามันน่าจะหาสถานที่อื่น ที่มีความเหมาะสมพื้นที่ที่มีความเหมาะสมไม่ห่างไกล จากชุมชนมากและสามารถจัดงานได้หลายวันก็เลย มองเห็นที่อ่างเก็บน้ำธวัชชัยนี่ครับซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งอยู่ใน ศึกษาไปดูงาน
ศักดิ์วรวงศ์พาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดและท่านทัศพรชนกจันทระจากตัวแทนจากอุตสาหกรรมจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะต้องยิ้มด้วยนะคะหน้าเราจะเป็นเลข0ค่ะเพราะเดี๋ยวจะนึกดูไม่ออกนะคะว่าเป็น101นะคะ
ที่เขา
น่ารักมากๆค่ะ ค่ะเรียนเชิญค่ะ นั่งค่ะ ยิ้มนะคะ101แป้นแลนนะคะยิ้มแป้นแลนนะคะ ไลค์ค่ะสุดยอดยอดเยี่ยม very good นะคะ เฮ้นะคะสวยๆนะคะ ระวังคนข้างๆด้วยนะคะ